ชนะเรียกเธอแพ้เรียกตัวเอง
ตัวเองเนี่ยอันนี้เธอ
พี่หยินต้องเรียกว่าเรียกพี่วอว่าตัวเองนะ
แหมตัวเองโอ้ย
ยากเลยนะ
น่ารัก
ตัวเองอ่ะ
เธอก็
ก็ทำเป็นเล่นไป
อ่ะ
เออ
จะเป่าฉุบอีกรอบหนึ่งไหมในเกม
หรือเอาอันนี้เลย
หรือตอนนี้
ได้แต่ตอนนี้แขกที่ไม่ได้รับเชิญเยอะมาก
น้องแมงอ่ะ
น้องแมงอ่ะเริ่ม
น้อง
ก็คง
มาตอมแล้ว
น้องมอส
เขาก็เหม็นความรักป้าน้องแมง
มา เป็นสักขีพยานรัก
มาเป็นสักขีพยานต่าง
โอ้โห
ส่งแรงมา
พวกเธอนั่นแหละ
อ่ะ หมุนขวดเนาะ
กติกามีอยู่ว่าหมุนขวดแล้วถ้าเกิดไปโดนใคร
ต้องตอบคำถาม
ที่ใครถามมา
ที่
ที่เขาได้เตรียมไว้
เนี่ย
ๆใช่แล้ว
ให้แล้ว
อ๋อโอเค
อ่ะไปชุบเริ่ม
อ้าว
ให้
เปลี่ยนจากหมุนขวดเป็นปันจุบเหรอ
ไม่
ไปชุบก่อนว่าใคร
ไม่ไป
ปล่อยจบว่าใครหมุนก่อน
จะได้หมุนคนแรกไง
ต่อ
หนึ่งสอง
ใครเริ่มก่อน
อ่ะ
ทำไมเธอออกแต่คอนวะ
ยิน มายินหมุนขวด
แล้วหมุนตรงไหนนี่จะขยับ
มันจะหมุนได้เหรอหรือเอาปากกาได้ปะหรือจะขยับ
อ่า ขยับเราขยับ
ขออนุญาตเขียนอาหาร
ปากกา
ข้าวออกไปก่อน
ก่อนนะฮะ
ขยับ เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด ปึ๊บ แต่ก็ไม่ค่อยตรงเพราะอยากกิน
มา
แล้วถ้ามันไปโดนตรงนู้นคนนู้นต้องตอบนะ
แล้วถ้ามันโดนคนอื่นอ่ะ
ใช่ถ้าเกิดไปโดน
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ไปโดนที่อื่นต้อง
เริ่ม
ไปโดน
ตอบนะ
ใหม่อ่ะ
ใช่
ไปโดนที่อื่นต้องตอบกันหมดเลย
ต้องแบบ
เอาครึ่งหนึ่งดีกว่าแบ่งครึ่งไง
ทฤษฎีเนี่ยอ่ะเนี่ยแบ่งครึ่งนี้
ครึ่งหนึ่งเนี่ยคนละครึ่งถ้าเกิดฝั่งไปทางฝั่งพี่วอก็โดนพี่วอ
ไปฝั่งไหนก็
โดนฝั่งอีก
ได้ดิวะ รู้เรื่อง
อ่ารู้เรื่องไป
โอเค
เราถามเธอใช่ไหม
ใช่ถามมา
ใช่
คือมันจะมีคำถามขึ้นมาหรือว่าเราถามไปเลย
อันนี้พี่วอต้องเป็นคำถามของพี่วอแล้วก็ให้ยินตอบเนี่ย
คิดเองใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าเลือกอย่างหนึ่ง
อ๋อตามนี้เลยใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างจะเลือกอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแต่ละวันเพราะอะไร
อ่า
เรื่องหนึ่งอย่าง ปกติมันต้องเลือกสักอย่างมาเป็นแรงบันดาลใจด้วยเนาะ
มีดีแรงบันดาลใจในการแบบ
มันต้องมี
ในการทำอะไรสักอย่าง
ดำเนินชีวิตอ่ะ
ใช่
เอาเป้าหมายอ่ะ
สมมุติแบบว่าแบบ เราเห็นแบบ คนข้างๆอะไรเงี้ยแบบเพื่อนแบบ
อาจจะก็จะชม
หมายถึงว่าเราเห็น
ก็ต้องจงเป็นแรงบันดาล
อยากอยู่ไปด้วยกัน
เออแบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบ
แรงบันดาลใจคืออยากอยู่อยากมีชีวิตที่ดีไปด้วยกัน
เฮ้ยเราอยากแบบ ทำงานร่วมกับเขาไปด้วยกันจนตาย
อุ้ย
ก็เป็นแรงบันดาลใจ
จนเป็นฮอปแอนชอเลยนะ
ใช่
เห็นวันที่ล่วงมาด้วยกัน
ใช่แล้ว
หมายถึงผมนะ เอา เป็นครอบครัวเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า
อ่ะครอบครัวได้
ใช่ ครัวได้
ครอบครัวในนั้นก็ต้องมี
มีพี่ออกไหม
ด้วย
ก็ต้องมีตัวเองอะนะ
เอ้ยไม่หลุดเลยอ่ะ
อาจจะเฮ้ย
เอ้ย
ทำเป็นเล่น
เพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
เลือกครอบครัวเพราะอะไร
ไม่รู้อ่ะมันรู้สึกว่าก็อย่างที่พูดไปหลายๆครั้งแล้วก็แบบว่า อยากทำเพื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ สนใจเป็นครอบครัวเดียวกัน
เอ้ย
โอ้ย
ตัวเอง
เอ้ย
อันนี้เลือกกี่คำถาม
มีอีกฮะมีอีก
หลัก
มาอ่ะคราวนี้หมุนบ้าง
อ่ะหมุนต่อฮะ
อ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เหมือนถูกเซตเอาไว้
พี่บอ
มันดูสิ
ใครได้
ตัวเองนั่งได้ตัวเองได้
ตัวเองได้
คำถามเดียวกันไหม
ไม่หรือเปล่า
เลือกมันต้องเลือกปะ
เอาเหรอ
เลือกเอามาอะไรก็ได้
อ่ะเลือก
เนี่ย
ภาพพรุ่งนี้ไหม
อ่า
ภาพพรุ่งนี้ไหม
เขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้ว่าหยินหายไป หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จากนั้นจะทำอย่างไรต่อเป็นข้อแรก
เป็นข้อแรกเหรอ
เป็นอย่างแรก
เอออย่างแรก
ห้ามเรียกหยินนะฮะ ถ้าเธอหายไป
ถ้าเธอหายไป
โทรหาก็ไม่ติด
ใช่หายไปเลยอ่ะ
แล้ว
หายไปเลย
ตื่นมาแจ้งความ
เออแจ้งความแจ้งตำรวจ
หายไปเลยก็ได้ไปตามพี่เลย
ไปล องตอบให้ชวนหวาน
เออเอา
ชวนหวานเนาะ
ถ้าหายไปจริงๆนะ เหมือนโดนดินเนี่ยแล้ว
โดนดิดนิ้วหายไหม
ก็ต้อง
ก็ต้องไอ้นี่
เตรียมทีมแล้วไปดาวอื่น
ใช่เตรียมไม่เตรียมทีมก่อนแล้วก็ สร้างเครื่อง ย้อนเวลา
เอ้ย
ไปจักรวาลคู่ขนานอื่น
ก็คือยังไงก็จะต้องพาเขากลับมาใช่ไหม
ใช่แล้วก็พา
อ่า
แล้วก็ไปรวบรวมมณี ทั้ง6 เม็ด
ถ้าตัวเองทำได้ขนาดนั้นนะ
แล้วก็สร้าง
ก็
Infinity Gauntlet
อ๋อ
ขึ้นมาแล้วก็
ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะก็ครองโลกไปเถอะก็จบแล้วไม่ต้อง
<laughs>
เป็นจักรวาลได้แล้วนะ
ขนาดนั้นหรอก ก็คือครองจักรวาลได้เลยสร้างเราขึ้นมาอีกคนหนึ่ง โคลนขึ้นมาจบเลยไม่ต้องเสียเวลาไปตามหามณีด้วย
ดูนะ
จริง
อ่ะ
อ่ะ
อยากรู้เหมือนกันนะสมมุติแบบถ้าวันหนึ่งแบบ คุณเขาป่วย เธอจะไปเฝ้าไหม
อืม
ไม่ต้องหวั่น
ถ้า
อันนี้ไม่ต้องหมุนขวดเหรอ
แบบว่าอันนี้ไม่ต้องหมุนขวด
อ๋ออันนี้ต้อง skip อ่ะได้
เขาถามมาเขาบอกถ้าวันหนึ่งแบบ
เฮ้ย
เธอป่วยแล้วแบบตัวเองจะไปเฝ้ากันไหม
ตัวเองฝั่งเดียว
ป่วยเป็นอะไร
ไม่สบายอะไรเงี้ยแล้วแบบ
ใครรักก็ได้อ่ะใครรัก
พี่ๆทุกคนไม่ว่างเลยอะไรเงี้ย
จะไปเฝ้าไหมป่วยใจ
ป่วยใจป่วยใจก็ต้องไปเฝ้า
ไปเฝ้า
ก็ต้องไป
คิดว่าตัวเองจะดูแลเขาได้ไหม เช็ดเนื้อเช็ดตัว
ได้
ป้อนข้าวป้อนน้ำ
ต่างๆป้อนข้าวป้อนน้ำ
ได้ ได้
ได้คือต้องมองกล้องด้วยสิไปมองแล้วเขินอะไรขนาดนั้นล่ะ
ได้ครับ
เอ้ย
เอาก็แค่ดูแลก็ไม่เห็นมีอะไรยากเลย เออ
ก็ต้องแบบถอดเสื้อผ้าเขาหมดเลยนะแล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้นะเพราะว่าคุณหมอไม่ว่าง
ทำได้ไหมล่ะ เขินไหม
ทำไปเล่นไปโรงพยาบาลแล้วมีพยาบาลไว้ทำไม
พยาบาลไม่มี
พยาบาลแบบไม่
เอาพยาบาลก็ไม่มีเตรียมโจทย์ไปแล้ว
ว่างพยาบาลไม่อยู่ตอนนั้นคือพยาบาลแบบไม่ว่างเลยพวกพี่ๆก็ไม่อยู่ใช่
แล้วเนี่ยสองคนใช่ เคสเยอะมาก
ก็ได้
เช็ดตัวได้หรอ
ก็ เช็ดได้
ไม่แล้วประเด็นคือเหตุการณ์วันนั้นน่ะผมไม่สบายแล้วผมแบบขี้แตกด้วยนะ
เธอต้องเช็ด
ก็ต้องแบบหันก้นแล้วก็เช็ด
ต้องเช็ด เช็ดตูดให้เขาด้วย
ใช่เช็ด เช็ดขี้ให้ด้วย
ก็ถ้าเกิดปล่อยเวลาไปมันก็คงจะแห้ง
<laughs> ก็ขูดออกเหรอ
มันอาจจะแบบมันอาจจะเปลี่ยนง่ายกว่าก็ใช้แบบ
ช้อนขูด
ช้อนขูด
ช้อนอ่ะ ช้อนขูด
โอ้ย
มัน
เอาอะไรกระเทาะอย่างเงี้ยเหรอ
อาจจะง่ายกว่า
อ๋อโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
อาจจะง่ายกว่าทำทันที
ก็คือเท่ากับว่า
ทำทันที
รอแห้ง ก็คือทำ
อ่ะก็มีความ
ก็คือทำได้
แหละแต่รอแห้ง
แหละ
ตากไว้ก่อน
ทำได้แต่ว่าไม่ได้ทำตอนนั้นไม่ใช่ไม่รัก
ขอเวลาหน่อย
ขอเวลาหน่อย
แต่ว่าขอ
ขอเวลา
เปลี่ยนมันก็เหมือนผ้าไงก็คือเก็บตอนแห้งดีกว่า
เวลา หน่อย
ไม่ได้แต่สมมติว่าแบบออกมาแล้วมันยังไม่แห้งไงก็แบบจะนั่งทรมานอยู่อย่างนั้น
พึ่งไว้ไหมเปิดพัดลมเจาะ
<laughs> ก็จะเหม็นทั้งห้องเลยนะ
ก็เท่ากับว่าเขาสามารถดูแลกันได้
ดูแลกันได้ก็ดูแล
แต่ต้องรอแห้งก่อนนั่นแหละ
อ่ะได้
ตอนนี้ยอดไลค์เท่าไหร่แล้วฮะ
ก็มีความ 800,000 จะ900,000แล้วจะ900,000แล้ว
890,000
อุ้ย
เขาบอกว่าถ้าถึง2 ล้านคุณอยากจะทำอะไรให้แฟนๆดู2 ล้านไลค์
ก็พิเศษนะ
ไม่ถึงหรอกผมเชื่อถ้าเกิด
เอางี้ดีกว่า
คุณอย่าไปท้าเขา
ฉันจะให้อย่างงี้
อุ้ยท้าเหรอ
คุณดูเวลาด้วย
ฉันจะให้
ผมว่าไม่ถึง
ที่เพิ่งผ่าน
เธอทำอย่างงี้แล้วทำอย่างงี้ใส่ตรงแก้มเขา
อ่ะทำไงอ่ะ
ถ้าถึง2 ล้านไลค์
ทำไม่ทำไงนะ
ได้ผมทำอะไรก็ได้
เนี่ยต้องทำอย่างงี้นะปึ๊บ
แต่ทำ
2 ล้านแต่ผมว่ามัน
จูบจากตรงนิ้วแล้วก็ไปแปะตรงแก้ม
อ่ะจุดกับตรงนี้แล้วไปแปะตรงแก้ม
ถึง2ล้านไลค์
ได้
2 ล้านไลค์นะ
ได้ครับ
อ่ะ
ก็คือตัวเองต้องทำ
จุดพันนิ้ว
ใช่
อ่าเรื่อง
เดี๋ยวฉันทำเธอเอง
อ่ะ
อ่ะคำถามต่อไปหมุนขวด
หมุนขวดไหม
ได้
อ่ะทางยีน
อ่ะ
อุ้ยมันเป็นตรงกลางพอดีเลยอะ
ตรงกลางก็คือ
คนดู
ท่านผู้ชมคนดู
ถาม อ่ะ
ผมจะถามทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนตอบนะครับ
ต้องตอบ ต้องตอบมาแค่นั้นเอง
เอออ่ะคิดครับ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ถ้างั้นเราถามข้อนี้เลย ถ้าให้เลือกนะครับถามทุกคนนะครับถ้าเลือกระหว่าง หยิ่นแล้วก็วอเนี่ย หายไปเลย อะไรวะถาม
แล้วไงอ่ะแล้วไงให้หายไปเลย
หายไปเลยคือ
แล้ว
แล้วเขา
ไม่ให้เลือก
เขาจะทำไงแฟนคลับจะตามไหมเหรอ
ต้องไม่เอามันนี
ไม่ <laughs> อันนี้อ่านผิด ถ้าให้เลือก ถ้าให้เลือกระหว่างถ้ามีหยิ่นกับวอก็จะไม่ได้กินแซลมอนตลอดชีวิต กับ ถ้า เลือกแซลมอนก็จะได้กินแซลมอนตลอดชีวิตแต่ก็จะไม่มีหยิ่นวอ ให้เลือกระหว่างถ้าเกิดแบบเราหายไป
ให้เลือกระหว่างแซลมอนกับหยินวอ
แต่ว่าจะได้กินแซลมอนตลอดชีวิต
ให้แฟนคลับตอบมา
แบบฟรีๆไปเลย
ใช่
อ่ะแฟนคลับตอบมา
อ่ะเรามาดูคำตอบของแฟนคลับกันดีกว่า
แต่ว่าถ้าเกิดเลือกแบบให้เราอยู่อ่ะก็จะไม่ได้กินแซลมอนไปอีกตลอดชีวิตเลย
เลือกระหว่างแซลมอนและ
แต่นี่ยอมนะ
ยอมก็คือยอมให้เราอยู่
ยอมกินแซลมอน
ชอบกินแซลมอนใช่
แฟนคลับตอบมาว่าไงวะ
เพราะอะไรด้วยเพราะอะไร
ใช่นะขอเหตุผลหน่อยครับ
เพราะอะไรด้วยใช่ไหม
คือตอนนี้แต่ละคนไม่ได้คอมเมนต์แล้วนะเพราะว่าเขากดหัวใจกันอยู่ใช่เขาอยากให้ถึง2
นั่งกดหัวใจกันอยู่
มีคนบอกว่ากินปลาสลิดแทนได้ค่ะ
ล้านไวๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยนะปลาสลิด
ต้องบางบ่อด้วยปะ
ต้องบางบ่อ
บางบอกก็ปลาสลิดบางบอกก็ไม่ใช่
ก็คือไม่ใช่ทุกบ่อ
ไม่ใช่ปลาสลิด
ปลาสลิด
มาบอกกัน
เรื่อง
ไม่ใช่ทุกบ่อเป็นบางบ่อ
อ๋อ
อ๋อบางบ่อ
อ๋อ
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ
โอเคเก็ตก็ได้แหละ
หิวเลยอ่ะ
อ่านคอมเมนต์หน่อยที่พี่ๆเขาพิมพ์กันมา
ได้ขอบคุณมากนะครับที่กินปลาสลิดแทนได้
เพราะพี่คือออกซิเจน
เว้ย
แน่ใจนะ <laughs>
มา แฟนคลับตอบว่าไงบ้างอ่ะอยากให้อยู่ปะอยากให้มีไหม
เขาบอกว่าจะกินปลานิลแทนครับ
อุ้ยมีแต่คนแบบ
อุ้ยยอมอ่ะยอมแรกอ่ะ
ปลานิลด้วย
ปลานิลเผาด้วย
ปลาที่อร่อยที่สุดคือปลาอะไร
ไปเลยสุด
ปรากฏว่าเป็นวอ
เฮ้
เฮ้
ย
ย
ย
แรงมาก
ถ้าสมมติเขาพูดถ้าสมมติแบบเขาพูด
เธอพูดวอต้องโดนตีหัว
โดนนะ
เอาหัวมาให้ตีเลย
มา
แต่เกมนี้มีแค่เธอกับตัวเอง
ใช่
เธอเล่นกันสองคน
เป็นเกมของคนสองคน
เธอจะมาเขินแกล้งคนข้างนอกไม่ได้
กินปลากัดก็ได้ค่ะ
อุ้ยปลากัด
แรงมากเนื้อน้อยนะ
แรงอยู่นะ
กินปลาข้อแทน
ทุกคนตบมือหน่อยตอนนี้1 ล้านไลค์แล้ว
โอ้
1 ล้านแล้วนะครับ
เร็วมาก
เยี่ยม
ถ้า2 ล้านนะจุบนะ
มีจุ๊บแน่จุ๊บตรงนิ้วปุ๊บแตะแก้ม
แกล้งจุบให้รู้ว่ารัก
แตะแก้มเธอ แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก
แตะ แตะแก้มเธอ
ปลากัด ปลาข้อก็ได้ค่ะกินปลาข้อแทนก็ได้
ปลาข้อคือปลา
ปลาข้อคือปลาเออใช่
ปลาช่อน
หรอ
ทำไมถึงเรียกว่าปลาข้อ
เขาถามบอกว่าทำไม
มันเป็นศัพท์ของอีสานปลาข้อ
เธอถึงชอบทำไมตัวเองถึงชอบกินปลา
ฮะ
อ่ะ
ทำไมตัวเองถึงชอบกินปลา
ทำไมตัวเองชอบ
ต้อง
ทำไม
กินปลา
สักคำแล้วล่ะต้องสักคำแล้ว
เรา ถึงชอบกินปลาใช่ไหมเพราะว่า คือปลาแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันอ่ะ คืออย่างเช่นสัตว์บกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มันมีไม่กี่พันที่เรามากินนะ แต่ว่าปลาเนี่ยก็คือสัตว์ใต้น้ำมันเป็นสิ่งมีชีวิต ที่เยอะ เยอะกว่าสัตว์บนบกด้วยสายพันธุ์แล้วมันใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน พอมันใช้ชีวิตแตกต่างกันน่ะสภาพเนื้อหรือสภาพรสชาติอะไรมันก็แตกต่างกันด้วย
อืม
เคยได้ยินไหมว่าปลาน้ำลึกมันจะมีความอร่อยกว่าเพราะว่ามันสะสมไขมัน
อ๋อ
เยอะกว่าใช่
อ๋อ
ซึ่งปลาใช้ชีวิตต่างกันแล้วมันก็จะมีรสชาติที่ต่างกันมันก็จะเป็นเสน่ห์ของปลาแต่ละชนิด อย่างเงี้ย
รู้สึกเหมือนเดจาวูเลยอะ
เออ
ใช่ไหม
เดจาวู
แล้วพี่อ๋อชอบกินปลาอะไร
ฮะ
ชอบกินปลาอะไร
ชอบกินปลาอะไรเหรอ ถ้าเกิดเอาแบบปลาน้ำจืดก็จะเป็นแบบพวก ปลาช่อน
ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง มั่นใจนะว่า